พาสต้าเส้นข้อที่มีชื่อว่าชิฟเฟอรินีริกาตินะครับหรือหลายๆคนจะคุ้นเคยในชื่อของมักกะโรนีส่วนมากเราจะเห็นว่านำมาทำ mac and cheese นะครับนอกจากการทำ mac and cheese นะครับยังปรุงเมนูได้หลากหลายวันนี้เราจะมาทำเป็นมักกะโรนีเห็ดนะครับซึ่งหอมไปด้วยเนยกระเทียมครับของ Agnesi จะมีสองไซส์ด้วยกันนะครับห้าร้อยกรัมและก็สองร้อยห้าสิบกรัมสำหรับใครที่ครัวเล็กหรืออยู่หอจะใช้เป็นหอเล็กก็ไม่ว่ากันนะครับก่อนอื่นนะครับในการทำเมนูนี้เดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นเลยครับในการต้มเส้นชิฟเฟอรี่ริกาติให้ได้ระดับ al dente เราใช้เวลาเจ็ดนาทีตั้งแต่น้ำเดือดครับ จุดเด่นของเมนูนี้นะครับจะเห็นว่านอกจากเส้นพาสต้าแล้วนะครับส่วนประกอบหลักเนี่ยก็จะมีแค่เนยน้ำมันมะกอกกระเทียมเห็ดนะครับแล้วก็ชีสพาร์มิซานและนอกจากเส้นชิฟเฟอรี่แล้วนะครับเมนูนี้ยังสามารถเข้ากับเส้นยาวได้ทุกประเภทลองทำกันดูนะครับ